สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำการเอาข้อมูลมือถือของโทรศัพท์มือถือ Android ออกนะครับที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่บน อยู่บนมือถือของเราครับมันจะบอกว่าสองจิกะไบต์นะครับข้อมูลเต็มข้อมูลเกินนะครับผมนะครับทำยังไงมันก็ลบไม่ออกนะครับแล้วก็จะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับผมก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสาวยโสธร channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมสีเสื้อคนละสีเพราะว่าไฟล์วิดีโอผมหายนะครับผมผมเลยได้ต้องมาอัดใหม่ครับนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนสามเหลี่ยมที่ผมว่ามันเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลย โอเคเราจะทำยังไงครับบางคนก็กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลยนี่ครับเลื่อนลงมาแล้วกดเข้าไปเลยนี่ครับมันก็จะแจ้งเตือนข้อมูลมือถือของเรานี่ครับ ของผมใช้ไปแล้ว ห้าจุดเก้าสี่ จิกใช่ไหมครับปกติแล้วเนี่ยข้อมูลมือถือของเรามันก็เปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับตรงนี้นะ เอ่อ นี่ครับ ข้อมูลมือถือของเรามันกดเปิดรูปสีฟ้าเห็นไหมครับ ทีนี้มันก็จะบอกการ รอบการเก็บเงินเตือนข้อมูลเราลองกดเข้าไปดูครับปึ้งนี่ครับ นี่ครับ การตั้งค่าข้อมูลการแจ้งเตือนอะไรมันก็จะบอกนี่ครับมันก็จะบอกว่าการเตือนข้อมูลสองจิกะไบต์เห็นไหมครับ ของใครใช้กี่จิกก็ตั้งเป็นเท่านั้นนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยใช้รายเดือนอยู่ตอนนี้ยี่สิบจิกนะครับผมผมก็จะไปตั้งให้มันเป็นยี่สิบจิกนะครับเพราะว่าตอนนี้สองจิกถ้าเราใช้เกินที่เครื่องมันกำหนดมาสองจิกมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเตือนดังที่ทุกคนเห็นนะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนแตะเข้ามาตรงที่การเตือนข้อมูลสอง สองจิกะไบต์ตรงนี้ครับแตะเข้ามาเลยปึ้ง มันก็จะโชว์รูปสองจิกขึ้นมาเห็นไหมครับก็ให้เราทำการลบเลย ของผมใช้รายเดือนยี่สิบจิกผมก็จะใส่ยี่สิบจิกะไบต์นะครับแล้วผมก็ทำการกำหนดเลยนะครับกำหนดปึ้ง อ่ะเป็นยี่สิบจิกแล้วข้างบนสังเกตครับข้างบนเนี่ยไม่มีรูปสามเหลี่ยมแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ แล้วกลับออกไปอีก นี่ครับผมตั้งไว้การเตือนข้อมูลยี่สิบจิกะไบต์เห็นไหมครับเพราะว่าผมใช้ยี่สิบจิกนะตอนนี้ เกือบหกจิกแล้วนะครับโอเคนะครับก็สามเหลี่ยมข้างบนก็หายไปแล้วนะครับผมถ้าใครที่กำลังเป็นอยู่ก็ลองเอาไปทำดูนะครับนี่ครับหายแล้วไม่มีแล้วนะครับสามเหลี่ยมโอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวิธีการเอาสามเหลี่ยมนะครับมันแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของเราออกนะครับซึ่งเรารำคาญเหลือเกินนะครับมันไม่ออกสักทีของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของใครเป็นก็ลองไปทำให้พ่อกับแม่ลองดูไปทำให้พี่น้องลองดูนะครับผมนะครับอ่ามันก็มีวิธีการตอนการทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมนะโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ